ค่ะที่นี่ Gallery My Home นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญนะคะ
เป็นพระปรางช้างของประเทศลาวค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้เป็นพระ
ปางช้าง
ปางช้างนะคะ ซึ่งมาจากประเทศลาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ถือว่ามีรูปลักษณ์ที่งดงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราสามารถมาเคารพสักการะได้นะคะ ในศูนย์ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ และที่เห็นนี้นะคะก็คือพระชัยวรมันนะคะ ของประเทศกัมพูชาค่ะ ศิลปะนะคะจะมี เอ่อ เป็นลักษณะปูนปั้นนะคะ ที่เห็นโดยรอบนะคะ งดงามค่ะ ที่นี่คือ Gallery My Home นะคะ ค่ะที่เห็นนี่ก็เป็นพระนะคะจากประเทศพม่านะคะ รูปลักษณ์นั้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ค่ะ มีความงดงามค่ะ ใน Gallery My Home แห่งนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นศิลปะนะคะ เป็นถ้วยชามนะคะที่มีความเก่าแก่นะคะ อยู่ใน Gallery My Home แห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอยู่ใจกลางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของ Gallery My Home ค่ะ เป็นรูปพญานาคนะคะ
ชีวิตไปแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เขา รู้สึกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เขาเอารากไม้มาแกะสลักพญานาคค่ะ
ใช้รากไม้นะคะในการแกะสลักพญานาคนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นของที่หายากมากๆนะคะ เป็นศิลปะที่ เอ่อ แกะสลักโดยช่างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ได้มาจัดแสดงที่ที่นี่นะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่เห็นนี้คือพระว่านจำปาสักนะคะ ซึ่งใช้ไม้ว่านที่มาจากประเทศลาวนะคะ ในการที่นำมาจัดทำเป็นองค์พระอย่างที่เห็นนะคะ ซึ่งหายากนะคะ แล้วก็เป็นศิลปะที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ นี่คือพระว่านจำปาสักค่ะ วางอยู่ในจุดที่จัดแสดงนะคะ ศิลปะภาพวาด แล้วก็มี เป็น เป็นดาบนะคะที่ใช้ แสดงถึงการต่อสู้ของคนสมัยก่อนนะคะ เป็นศิลปะการต่อสู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงอยู่ของ มวลมนุษย์นะคะในช่วงเวลานะในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ซึ่งก็มีศิลปะการต่อสู้ที่แตกต่างกันนะคะก็จะใช้ดาบนะคะ และนี่ก็คือแกลเลอรี่ My Home นะคะ
เดี๋ยวจะล็อกตรงนี้นะ เต้ ไปตามสีไฟนะ เดี๋ยวเด็กมันจะเละ